เปิดรับสมัครแล้วใครที่กำลังมองหาตำแหน่งงานพ่อบ้านแม่บ้าน ไม่ต้องกลัวหากยังไม่มีประสบการณ์เพราะเรามีทีมงานอบรมให้ ลองฟังดูว่าตำแหน่งงานต่อไปนี้ใกล้บ้านคุณหรือเปล่า มีทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด หากใกล้บ้านใครก็สามารถส่งข้อมูลเข้ามาเพื่อสมัครงานได้ค่ะสำหรับโซนในกรุงเทพก็จะมีถนนนครชัยศรีเขตดุสิต ซอยวิภาวดี หกสิบสอง รามคำแหง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม สุขุมวิท สอง คลองเตย ตรอกวัดจันทร์ในถนนพระราม สาม บางโคล่ บางคอแหลม และอาคารสำนักงานบนถนนวิทยุใกล้กับสวนลุมพินี โซนชลบุรีในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมและโรงงาน จะมีนิคมอมตะนครชลบุรีเฟส สาม แล้วก็เฟส หก ตำแหน่งงานในชลบุรียังไม่หมดนะคะ ยังจะมีที่ฟาร์มบ้านบึง ตำบลหนองอิรุณ แล้วก็ที่หนองขยาดชลบุรีด้วยค่ะ ต่างจังหวัดก็จะมีนิคมนวนครคลองหลวงปทุมธานี พัฒนานิคมลพบุรี และถนนบางนาตราดกมสามสิบ สมุทรปราการค่ะ ใครที่สนใจสามารถแจ้งชื่อเบอร์โทรศัพท์ พิกัดที่พักอาศัยและอายุเข้ามาให้ครบถ้วน กดติดตามเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานใหม่ๆค่ะ
Owatmaid จะสรรทำความสะอาด